มาพบกับตำนานลึกลับแห่งอเมริกา ภาคสอง
เอาจริงๆ ถ้ากลัวขนาดนี้จะไปแล้วนะคะ กลัวมากค่ะ
<chuckles>
แต่ก็ยังอยากพาคุณผู้ชมไปชมอยู่ อย่ารอช้าไปทัวร์กันที่แรกเลยค่ะ ที่นี่คือโรงละครถนนท่าเทียบเรือเซาท์โคโรไลนาค่ะ
อืม
เป็นโรงละครที่เก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งแปดศูนย์เก้า แต่เกิดพายุเฮอริเคนถล่มพี่นิก
อืม โอ้โฮ ในขณะที่คนอาจจะดูละ แบบละครอยู่
ใช่ใช
อย่างเงี้ย กลาย่เป็นว่ามีคนตายมากมายมหาศาล
ฉะนั้นนะคะพี่นิกอย่างที่บอกเมื่อที่ไหนมีผู้เสียชีวิต
อืม
ที่นั่นจะต้องมีตำนานและเรื่องเล่าอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ อืม
หลังจากนั้นเขาบอกว่ามีการพบเห็นวิญญาณมีผีมาสิงอยู่ที่โรงละครแห่งนี้ไม่ได้ไปไหนด้วยนะน่ากลัวนะ
อืม <inhales> เออ อ้าวแล้วเขายังเปิดใช้บริการเหรอคุณ?
นะคะ อ้าวอาจจะมีแบบกลุ่มวัยรุ่นที่อยากเข้าไปแบบว่าลองด
อ๋อพิสูจน์ พิสูจน์
ีอยากตีแต่ก็อยากไปเหมือนกันนะคะพี่นิก
อืมโดนแน่ อืม
ที่ต่อไปที่นี่หูยขนลุกมากซาเลมค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งแม่มดของอเมริกา
ว้า ตำนานนะ
อาว่าไม่ได้นะทางเขาเขาจะมีความเชื่อเรื่องแม่มดมากๆค่ะพี่นิก
อืม ใช่ๆๆ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีเอ่อชายคนหนึ่งที่โดนลงโทษด้วยการเอาก้อนหินทับในระหว่างที่ก้อนหินทับเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดประชดขึ้นมาว่าแรงอีกแรงอีกหนักอีกสุดท้ายเขาก็ได้เสียชีวิตในระหว่างการโดนสอบสวน
อืม โอ้ คือแบบประชดประชันคือเอามาเลย
ใช
เอามาอีก
่
เอาอีก เอาอีก อะไรอย่างงี้อืม
ใช่ครับพี่นิกแล้วพอเวลาผ่านไปนะคะเขาก็บอกว่ายังพบเจอวิญญาณของชายผู้นี้อยู่เลยนะอืมน่ากลัวมาก
โว้ อืม
นะคะต่อไปตำนานที่มีชื่อเสียงของชิคาโกนั่นก็คือแมรี่คืนชีพ
อืม วาย <chuckles>
คนนี้ชื่อดังนะคะแมรี่นะคะเขาบอกว่าเป็นอดีตหญิงวัยรุ่นที่ชอบเต้นกับแฟนในห้องบอลลูมนะคะแล้วก็เธอก็ถูกฆ่าในคืนฤดูหนาวพ่อแม่เสียใจมากนะคะก็คือฝังไว้ในสุสานโดยนะคะวันที่
ค่ะ อืม <inhales> อืม
สิบ สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืม
มารีฮูฟได้เข้าไปสำรวจสุสานดังกล่าว
อืม ค่ะ
และใช้กล้องอินฟราเรดค่ะพี่นิกถ่ายปรากฏว่าพบหญิงสาวคนหนึ่งร่างโปร่งแสงนั่งอยู่ในสุสาน
อืม ซึ่งก็คือ Mary นั่นเอง
นั่นแหละนะคะซึ่งจะบอกว่าน่ากลัวมากแล้วเขาก็แบบนั่งเศร้านะคะพี่นิกอยู่บนแบบป้ายหลุมศพอย่างนี้เลย
<chuckles> อืม โอ๊ย คุณผู้ชมคะ
อืมน่ากลัวจริงๆและที่สุดท้ายที่นี่คือบ้านผีสิงในซาวาน่าค่ะ
<chuckles> อืม
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ค่ะเป็นบ้านพักสุดหรูเลยนะของบุคคลสำคัญแต่ระหว่างการสร้างเนี่ยเขาบอกว่าบ้านได้ถล่มลงมาทับคนงานเสียชีวิต้
อืม อืม โอ
อันนี้ก็แบบในประเทศไทยก็มีเหมือนกัน
อาใช่
จึงทำให้ปัจจุบันพบเห็นวิญญาณมากมายอยู่ในบ้านหลังนั้น
เฮ้ย แล้วใครจะอยู่
เราไหมเราไปอยู่กันไหมเราไปทดสอบแบบสำรวจก่อน <laughs> ไม่ไปดีกว่าเอาเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณผู้ชมหนูก็ขนลุกเหมือนกัน
อืมไม่ไป อาไปเชิญเชิญ ไปเลย <chuckles> ค่ะ <chuckles>
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ <chuckles>